I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah.
ผมวันนี้โอ้ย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 
เอ้ยเตรียมเลย
ตัวแรกนะฮะครับผมวันนี้จะได้หนูมาครับหนึ่ง
เหม็นดีๆเลย
อุ้ยเหม็นเลย
ตัว ว่าจะผัดครับ
เหม็นดีๆเลย
โอ้ยโอ่งโอ่งเขาดีแตกนี่ มันแม่นแนวอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะครับดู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 ตัวหนูก่อน
มาปล่อยเข้ามาเราทุบโอ
ทุบทุบโอ่งอ่ะทุบโอ่ง
ดีเลย
ยิ้มเลยพ่อ
นี่อันนี้มีพ่อ
มีบ่ได้มีบ่อยู่
วิธีฆ่าหนูที่ถูกต้องนะครับ
นี่รอ
แม่ก็ต้องบุกโกงอีก
อุ้ยโอ่งแตกโอ่งนี่แตกนี่
รัดใหม่
วันนี้จะได้กินไหมเนาะครับ
ว่าเปิดเงินโดดว่าอะไร
ไว้
บ่
มันจะไล่ทันมาล่ะ
ทันเนาะ โอ้โหโหดว่ะ
มันกัดใหม่
มีงูเอง ว่างว่างน่ายิงกูฟาดนี่ ตอนพี่
ต่อไปลงขนนะครับ
เพื่อนอีสานเนาะ ว่าสวัสดีพ่อพี่น้องครับอันนี้เพิ่งเคยเปิดคลิปตะแบงให้เบิ่ง ใช่ป่ะ เรื่องเราลงออกไปแต่
ขาวจั๊วเลย
ยังก็ซื้อเฟซเรายังก็ อนุกูล
มันตัวสอนนี่เหรอ
มันมีด้วยนะมันมีตัวละโลจริง
ตอนนี้กำลังสับอยู่นะครับ เครื่องปรุงก็แบบบ้านๆตอนนี้เชฟทางช่องนะครับ ติดต่อ Facebook ได้โกอุ้ย เดี๋ยวเมนูต่อไปคือผัดกบโอ้ผัดหนู ผัดเครื่องกำลังได้ที่ ต่อไปแล้วก็เอาหนูลง เอาหนูลงแล้วนะครับ เดี๋ยวหนูสุกแล้วก็ไปปรุงนะครับ เป็นจังไดเชฟนี่ เป็นจังได
ยอด เจ้า
รถของร่องแล้ว หมูผมมันมันไข่ก็หนูเสียตู่เลย
เนี่ย
หนูแซ่ตู่ไหนเอามาแต่โอ่งเลี้ยงเอาเอง
โบแมนไหมคันมันหนูเสียตู่มันบ่เสียเป็นจังไดดอก
เอาได้ที่แล้วก็เอาผักลงนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
เนี่ยตอบความตรง ไปไป
<laughs> ก็ไปอย่างงี้จ้า
นี่ทองก็สลิด
สุดๆ
เฮ็ดบ่ใหญ่อยู่
โอ้หอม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 
ล้ม
เข้าท่าเข้าท่า
เฮ็ดหน่อยๆก็ทำล้มไปดังนะ
แล้วแล้วบ่วงไงบอกบอกไม่เห็นมา
แรง
เบิ่งกู
ไอ้เฮ็ดใหญ่หยักไง
ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวชิมดูเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวเชฟชิมเองก่อนนะครับ
อืม
ลอยไปกันนั้น
ผัดหนูก็น่า
แซ่บๆครับ ผัดหนูแบบบ้านๆครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ